จะชิมให้ดูนะครับว่าเส้นมันกรอบไหม นะ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูราดหน้ามาม่าเส้นกรอบนะครับซึ่งมีวิธีการทำเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ผมบอกทริคในการเข้าครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับอันนี้เริ่มจากเอาน้ำเปล่านะครับใส่แล้วก็อันนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับอันนี้เลือกใช้รสตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับ จะใช้รสต้มยำต้ม อะไรก็แล้วแต่นะครับให้เอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องน้ำร้อนนะครับน้ำธรรมดา ส่วนตัวเครื่องปรุงก็แยกไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็แช่น้ำไว้จนมันนิ่มนะครับใช้เวลาไม่นานครับหลังจากเราแช่เส้นจนนิ่มนะครับนิ่มก็คือไม่ไม่ได้นิ่มมากนะครับแบบว่าพอมันแยกออกมาจากกันอย่างเงี้ยครับเนี่ย อันนี้ให้เราเอาไปเทน้ำออกก่อนนะครับอันนี้ก็เอาไปเทน้ำออกให้ตัวน้ำมันออกไปจนหมดเลยนะครับจากนั้นก็ให้นำไข่ไก่มาครับตอกใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้ตั้งไฟกระทะนำใส่น้ำมันสำหรับทอดรอไว้เลยนะครับ แล้วก็เอา ตีตีไข่ให้มันเข้ากับตัวเส้นนะครับ จากนั้นพอน้ำมันร้อนนะครับให้ใส่เส้นลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ยีๆให้มันกระจายออกนะครับเราก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับจนมัน เหลืองแล้วก็กรอบนะครับอันนี้หลังจากเราทอดไปสักพักนะครับตัวข้างล่างมันก็จะเริ่มเหลืองให้เรามากลับนะครับ กลับเหมือนเวลาเรา ทอดไข่นะครับ อันนี้ผมว่ามันกรอบพอแล้วก็ ปิดไฟนะครับ ผมจะตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะ สังเกตว่าเส้นของเรามันจะแบบเหลืองๆนะครับมีความกรอบๆ ก็จะได้เส้นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ จากนั้นผมก็ใช้กระทะเดิมนะครับ เช็ดน้ำมันออกเล็กน้อย จากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะครับ แล้วก็เปิดไฟได้เลยครับ จากนั้นตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ สำหรับตัวรสชาติอันนี้ก็เปลี่ยนได้ตามความชอบนะครับ จะใช้เป็น ต้มยำหรือว่ารสเย็นตาโฟรสอะไรก็อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น รสหมูสับนะครับ อันนี้สองซองเนี่ยผมใช้น้ำประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ น่าจะกำลังพอดี จากนั้นพอมัน เริ่มเดือดนะครับ ผมจะใส่หมูสับลงไปนะครับ อันนี้ใครจะใส่เป็น เนื้อหมูสไลด์หรือว่าไก่เนื้อวัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยนะครับ นี่ผมจะใช้เป็นหมูสับ ก็จะใส่ เยอะหน่อยนะครับ อย่างนั้นพอ หมูสุกนะครับ ก็ชิมรสดูนะ ถ้ามันอร่อยเนี่ยก็พอแล้วไม่ต้องปรุง อันนี้ผมจะไม่ปรุงอะไรครับ จะใส่แค่พริกไทยเพิ่มนะครับ จากนั้นก็ให้เตรียมแป้งมันนะครับ หรือว่าแป้งข้าวโพดมานะครับสำหรับผักเนี่ยใครจะใส่ผักคะน้าหรือว่าแครอทเนี่ยก็สามารถใส่ได้ในขั้นตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็รอให้ผักสุกก่อนนะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ใส่นะครับ จากนั้นก็ใส่ แป้งมันลงไปเลยนะครับ น้ำมันก็จะข้นขึ้นมานะครับ แล้วก็รอให้แป้งสุกนิดนึงนะครับ จากนั้นผมจะใส่ต้นหอมลงไปนะครับ แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ อันนี้เราก็เอาเส้นกรอบของเรานะครับนี่ใส่จานเดี๋ยวอันนี้ผมจะชิมให้ดูนะครับ ว่าเส้นมันกรอบไหม นะ เส้นมันกรอบนะครับ แล้วก็มีความหอมของไข่นะครับ แล้วก็ ตักน้ำมาม่าหมูสับของเรานะครับ ราดลงไปเลย เรามาลองชิมกันดูนะครับ ตัวเส้นก็จะมีความกรอบนิดๆนะครับ พอดีว่าอันนี้เนี่ยผม เอ่อกว่าจะถ่ายรูปกว่าจะถ่ายอินเสิร์ตเสร็จมันก็จะเริ่มนิ่มนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวรสชาติเนี่ยก็เป็นรสชาติมาม่านะครับ แต่ว่ามี texture ที่แตกต่างออกไป แล้วก็มีหน้าตาที่แตกต่างออกไป แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเวลากินแล้วมันอร่อยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ไปลองทำดูนะครับ